เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสู่ Battlefield 3 part ที่ 2 นะครับ นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากที่แผ่นดินไหวแล้วก็ตึกถล่ม เรารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ตอนนี้กำลัง sneak peek ไม่ใช่ sneak peek <laughs> กำลัง stealth หลบทหารเหล่านี้อย่าให้มันจับได้ครับ เฮ้ย เดินติด โอเคครับ เย้ย ใจเย็นนะ เราอยู่ในเงามืด มันจะต้องไม่เห็นเรา แน่ๆ เฮ้ย อย่าหลบ อย่าหลบ กรุณาเปิดเผยตัวตน เปิดเผยก็บ้าแล้ว ไอ้นี่ เปิดเผยตัวตนกูก็ตายสิครับ เอ้ยเจ้า ตกใจ จะขยัน jump scare ได้ไหม โอ้ ตายแล้วเว้ยนั่นใครวะเฮ้ยเห็นหรือเปล่า ไม่เห็น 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 ไม่เห็นครับ เฮ้ย เราหมอบ ออกมา เปิดเผยตัวตนซะ แล้วจะรอด กูไม่เชื่อ เฮ้ย ใครเหยียบอะไรเมื่อกี้นะ ไปครับคานต่อ เย้ย ไอ้หนูอีกแล้วตุจะไปไป ไปอย่าไป ไม่อาหารมีตั้งเยอะมันแดกนิ้วกูเนี่ย อย่าไป เออ โถ่เอ้ย จำเป็นต้องฆ่าครับ หนูบ้า เฮ้ย ตอนนี้เราไม่มีอาวุธนะครับ จำไม่ได้ว่าพูดไปยัง <laughs> ไม่รู้ ตอนนี้เอาเป็นว่าเรายังไม่มีอาวุธ มีแต่มีด โอเค เอาละเข้าตึก ปึ๊บ อุ้ย โอ้โห เจอ contract ยังไงล่ะเนี่ย ต้องฆ่าดิ ต้องฆ่านี่ใช่ปะ กด แทง เห็นเปล่า คนนั้นน่ะโอ้ย เราหยิบปืน ไอคนที่ฆ่าคนเมื่อกี้มาอย่างไว ว้าว easy easy boys โอ้ เห็นนะ อย่าคิดว่าจะรอด เอาวะ มีปืนแล้วค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย เอ้าไอ้นี่ มันรอดได้ไง ยิงไม่โดนเหรอเมื่อกี้ โอเค สงสัยปืนหลอน มา เฮ้ยมันปาระเบิดมา โอ้ขี้โกง เฮ้ยเราก็มีนะครับระเบิด ไม่รู้เป็นจิกมาตอนไหน เป็นการปล้นแบบฆ่าและปล้นที่เร็วที่สุด เก็บปืนเก็บแม็ก เก็บระเบิดมา3ลูกอีกต่างหาก อย่างไว ฮะ ไปครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงฮอครับ ใช่เปล่าไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยังไม่เห็นครับ มันยังไม่เห็น เอา มันยิงฮอโหนั่นฮอฝั่งเราแน่เลยอะอย่ายิงฮอฝั่งผม เฮ้ย บ้านะ ไปแล้วครับจังหวะนี้ มารับหน่อยสิ เอา สงสัยไม่เห็นเราครับ โอ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อกล่องเติมกระสุนอุ้ยตรงนั้นมีหนึ่งตัวเอ้ยสองตัวนี่หว่านอนอยู่นั่งอยู่คนหนึ่ง เดินมาตรงนี้สองครับ ยังไงดีวะ เราเก็บฝั่งนี้ก่อนมาล่ะฝั่งนู้นเห็นมีอยู่ในห้องอ่ะ มีอยู่ในห้องสองคนมั้ง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบครับ เข้า cover ไม่เห็น ไม่เห็นเรา ไม่เห็นได้ไงมันเห็นแล้ว <laughs> ไอหมอนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยโอ้สงสัยสลึมสลืออุ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหใครยิง flare อะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหระเบิดเพียบ อ้าว อ้าว อู้ อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ ใช่ปะ เออ โอ้ หมดยัง เฮ้ยนี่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  ระเบิดปะล่ะเอาไปเอาผิด <laughs> ปาไปผิดฝั่งโถ่เอ้ยนี่อะไรอ่ะดันได้เหรอเอาดิ เอาแล้วอยู่ๆแล้วหยุดยิงมาดันรถเฉยเอา ใจเย็นครับ เออ อู้อู้ ปาระเบิดไปก่อน โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจังหวะเมื่อกี้ เออ ในห้องในห้องนี่ไง นี่ไง โอ้ น่าจะหมดแล้วครับ ไป ฮ่า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะผีหลอกอุ้ยผีหลอกจริงด้วย โอ้ อย่าซ่อนตัว ออกมา เฮ้ยมันเสียงมันอยู่ห้องนี้ เฮ้ยใช่ปะอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ my god มันปาระเบิดดักเลย <laughs> อุ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรอออกมาดิ เอายังไงวะ มันไม่เข้ามาดิ มันไม่เข้ามาดิ เข้ามา เออ หมดยัง เหมือนอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ หมดแล้วมั้ง โอเคเหมือนจะหมดครับ ไปต่อ อ่ะโอเค ข้างหน้ามี รถบัส สีเหลือง เอ๊ะ แล้วทำไมเราให้เราอยู่ในรถบัสนั่นไง เฮ้ย ก็ว่าให้เข้ามาทำไมในรถบัส ใจเย็นใจเย็น ต้อง หมอบโอ้โอ้โอ้โอเคตรงนี้ตรงนี้ เออ ยิงเราต้องยิงทะลุหน้าต่างรถเข้าไป อุ้ย ตายหรือยังวะมันยังไม่ตาย อุ้ยโอ้รถระเบิดตัดหน้าเลย เราไปไง เราจะไปด้านนี้ครับ โอเค โอ้โห โอ้โอ้โอ้ตึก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 มึง ยังไม่ทันจะได้ไฟกันเลย โอ้ ไปหมดแล้วตรงตึก ศัตรูแล้วก็ไปครับ ไม่ได้คิวเลยอย่างงี้ นะ ฮึบ อุ้ย โอ้ คนละตัวกันใช่ไหมเนี่ย อ๋อคนละตัวกันก็ว่าเหมือนยิงล้มไปแล้ว ลุกขึ้นมาอีก ผีหลอกแล้วเกมเนี้ย โอเคอ๋อนี่มันคือทางเดิมเลยนี่หว่าที่เรามามัน สภาพมันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าแผ่นดินไหว โอเค อ่ะ โอ้โห มืดมากเลยว่ะเฮ้ย
Freeze, motherfucker, hands!
หยุดอย่าขยับ
Holy shit!
โอ้ให้ตายสิ
Blackburn!
แบ็กเบิร์น
Am I glad to see you?
โอ้ก็นึกว่าใคร
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself.
อีกประมาณครึ่ง ชั่วโมงเนี่ยที่นี่จะราบเป็นหน้า กอง
Come on, let's get the fuck out of here.
เราไปจากนี่กันเถอะ เย้ เพื่อน โอ้ไปตามไปครับ โอเคเข้า cover
Misfit, this is Misfit 1-3.
นี่คือ Misfit 13 คิดว่าน่าจะใกล้ถึงฐานแล้ว
I think I'm almost back at the staging area. I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
สภาพพื้นที่เปลี่ยนไปเยอะมากเลย จะทำอะไรก็รีบทำนะเราจะออกใน5นาที5นาทีเลยเหรอโอเคไปครับ มีประตูตรงนี้ เพื่อนมาเร็ว เร็วๆมีเวลาแค่5นาที อุ้ย แล้วไงต่อเพื่อนมอนเทส
I got the door. Come on.
โอ้โหกว่าจะมาเปิด เมื่อกี้ยืนงงอะไรอยู่ครับ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เลยจริง
Millman was saying there's riots all over the fucking city.
ๆมาได้ แล้วเพื่อน
And get this, a coup in Iran.
เอ้า ประตูมันก็ค้างได้นี่
Sponsored by your friendly neighborhood PLR.
จะนั่งถือประตูอยู่ทำไมเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย ไป โอ้ตรงนี้ตึกถล่มด้วย โอ้ข้างหน้ามีคอมพานีแน่นอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เพื่อนหรืออะไรเพื่อนปะเพื่อนชัวร์ โอเคโอ้โอ้เดี๋ยวดิ เพื่อนอะไรอะ ขึ้นไป ใช้ปืน โอ้ my god เอาดีครับผมปับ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  ปับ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 อ้าวแจมแจม สวยละสวยละปืนแจมแต่ว่าหายแจมแล้ว มันฮีทมันฮีท ปืนมันร้อน มันก็ต้องใช้เวลา ไหนวะไอตัวนี้มองไม่เห็นเลยอะ เอ้ยนี่ไง นี่ครับโอเค นี่ไงโอเคมีปะมีปะ นี่ เข้ามา เข้ามา มา ใคร โจรโอเค เครื่องบินเรามาแล้วครับ เราลงกดลงไม่ได้ โอเค น่าจะตามสคริปต์ อัพ RPG โอ้โอ้โอ้ รอดไหมเนี่ย ไม่นะอย่าเพิ่งไปกูยังไม่ได้ขึ้นเลย RPG ใครเขายิง RPG วะ โอ้โห ทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางนี้โอ้โหซื่อบื้อเลยเรา เพื่อนก็ไม่บอก หรือมันบอกแล้วไม่ได้ยินไม่รู้ RPG อัพ โอ้โห ไปแล้วครับป้อมปืนเรา อ๋อเครื่องบินจอดแล้วเครื่องบินจอดแล้ว let's go let's go อู้อู้อู้ come on let's move หมูมันเอา วู้
I got you, buddy.
ได้ตัวแล้ว เฮ้ย เย้ วู้ ยังจะมีของถล่มอีก รอดครับ
Stop me if this is incorrect.
ถ้าฉันพูดผิดก็ช่วยบอกที
Farouk al-Bashir and the PLR seized power in Iran almost the same day as the earthquake.
ฟารุกอัลบาเชียแล้ว ก็พวก PLR เนี่ย ยึดอิหร่านในช่วงที่ เกิดแผ่นดินไหว
They didn't A few weeks later, we sent in 50,000 Marines to take them out.
หลายสัปดาห์ต่อมาเราส่งทหาร เข้าไป 50,000 คนเพื่อไป
We go to war in Iran.
Is this a history lesson?
จัดการเขา จะมาสอนประวัติศาสตร์หรือ
What part did you play in going after al-Bashir?
ไง แกอยู่ส่วนไหนในการตามล่าอัลบาเชีย
Well, then I will narrow it down.
มันอาจจะกว้างไปเดี๋ยว ฉันเจาะจงให้
Your first mission.
เอาเป็นภารกิจแรกของ นายแล้วกัน
Initially, our role was to do BDA after airstrikes in the northern quarter of Tehran.
เราต้องไปทำ BDA หลังจากการถล่มทาง อากาศที่เทหราน
Battle damage assessment. Why were you doing that?
ทำไปทำไม
It was procedure. We were looking for a high-value target fast air was supposed to hit.
ก็ทำตามขั้นตอน เรากำลังมองหา เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น
So far as I can tell, you don't have a great history of following procedure.
นายดูไม่ค่อย เหมือนคนที่ทำตามขั้นตอน นะ
Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins.
บอกรายละเอียดเกี่ยวกับผู้หมวดโคบี้ฮ อว์กินมา
She was an F-18 pilot.
เธอเป็นนักบิน F-18
She? Don't know her.
ไม่เห็นรู้จักเลย
As you went in, she took part in an airstrike on al-Bashir.
เธอได้รับ มอบหมายให้จู่โจมทางอากาศไปที่อัลบาเชีย เอา ฮอว์กินส์
Hawkins, we just got raised to Alert 1.
เราได้ขึ้นเป็น Alert 1
Plans have changed. We're launching now.
เปลี่ยนแผน เราต้องออกเลยตอนนี้
CAG says we're special today.
เขาบอกว่าเราเป็นหน่วย พิเศษ
We're not on station for some Whiskey Delta ground support.
เราไม่ได้จะ มา นั่งดื่มวิสกี้กันอยู่ที่ station
Dask is going to fill us in airborne. We are flying a strike mission over Tehran
เราจะได้ขึ้นไปบิน เป็นภารกิจจู่โจมทางอากาศที่เทหรานแถวแถว
into Mehrabad Airport.
airport
IMINT has sat images.
ง่ายๆก็ คือ
They think they know where al-Bashir is.
เขาน่าจะ เจอตัวอัลบาเชียแล้ว
So, get your fangs out, Hawkins.
เพราะงั้น เอาให้เต็มที่ฮ อว์กิน
We're hunting big game today.
วันนี้งานใหญ่ โอเค เต็มที่ครับ
That's pretty much it. There's Iranian bogeys in the air already.
ก็ ประมาณนี้
Pucker factor 9.7.
คิดว่าน่าจะมีเครื่องบินอิหร่านบินอยู่บนน่านฟ้าเรียบร้อย ว้าว เปียกหมดแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย ฮะ นั่นสินะเครื่องบินของเรา ว้าว
Farouk al-Bashir is about to have a really bad day.
ฟารุก อัลบาเชียเนี่ยโดนหนักแน่วันนี้ อ่าฮะ ต้องซูมตูดขนาดนี้เลย อ่ะโอเค
Okay, let's rock and roll.
ไปกัน ได้เวลาท็อปกัน มา let's go อ๋อเครื่องบิน2คนขับ โอเค คนขับเดียวแหละแต่ว่านั่งได้2คน อีกคนนึงก็คอยช่วยดูครับ โอเค ปิดกระจกให้หน่อย ปิดกระอ๋อกด E โอเค กรึบ ชาร์ก46คุณเป็นลำที่2รับทราบ เราต้องให้คุณช่วยตรวจเช็คเครื่องบินหน่อย ได้ยินนะฮอว์กินเช็คทางซ้ายสิ เช็คทางซ้าย ตรงฮะ ซ้ายไหน นี่อ๋อซ้าย <laughs> ขึ้นตรงปีกครับ โอเคเยี่ยม ไปดูทางขวาต่อ มา ทางขวาครับ เช็คระบบอาวุธ เปิด HMD โอเคกด E เปิดHMD ว้าว โอเคผ่าน ต่อไปเป็นปืนใหญ่ กด 1 โอเค โอเคปืนเช็ค ต่อไปเป็น missile กด 2 missile ครับ missile check ต่อไปเช็ค flare กด X โอเคเช็คหมดแล้วไปได้ บินสูงบินต่ำขอให้โชคดีพร้อมนะ พร้อมสิครับ นี่ กดไลค์ไปทีหนึ่ง ไปกัน โอ้ ไปแล้วหนึ่งลำ เอาละ เตรียมตัว ไปแล้ว โอ้ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่เมาเครื่องบินโอ้ อันนี้เราไม่ได้ขับเองนะครับไอ้เพื่อนมันขับ เราแบบเป็นคนนั่งอยู่ข้างหลังคอยช่วยสอดส่อง แบบเวลาข้าศึกมาอะไรอย่างนี้ ว้าว ดูวิวสิครับ อึมครึมมาก ชาร์ก46เราจะไปเทียบลำนาย เครื่องบินเพื่อน สวยงามมาก Shark 46 เป้าหมายอยู่อีก 8 ไมล์ เรากำลังขึ้นบินสู่น่านฟ้า ทางตะวันตกเฉียงเหนือของคุณ มุ่งหน้าไปที่ 310 Shark 46 รับทราบ มุ่งหน้าไปที่ 310 42 ไปได้ อันนี้อะไรวะ ทางสะดวกเหรอ โอเค ไป จะได้ไปถล่มมันให้เรียบ กำลังขึ้นสู่ชั้นเมฆแล้ว อาจจะปั่นป่วนนิดหน่อย โอเค รับทราบ เมฆเต็มไปหมดเลยวะ เพื่อน Shark 42 ศัตรูในเรดาร์เข้ามาเร็วมาก เอาละ น่าจะ2ลำ อันนี้แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ อุ๊บ เวียนเลย ข้าศึกข้าศึก โอเค เหวี่ยงซ้าย เลี้ยวซ้ายไปครับ โอเคแยกกัน กำลังเข้าปะทะ โอเคเพื่อนเราไปซ้ายครับ เราไปขวา โอเคเจอข้าศึกแล้วมันปล่อย flare เอาละฮอว์กิน มันปล่อย flare อีกแล้ว เอ้า ว้าว มันอยู่ข้างหลังฉันแล้ว มันไปไหนแล้ววะ นั่นไง เอ้าชิบหายโดนเล็ง มันล็อก โอ้โอ้ปล่อย flare โอเค อีกแล้วเหรอ มันปล่อย flare ไปครับ โอ เค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตอนไหนวะ โอเค เพิ่ม speed โอเค ระวังไว้ อ่านได้ไง ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้ กำลังแป๊บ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 โอเคล็อกแล้วยิง โดนเปล่า ยิง โดนโอเค สุดยอด ร่วงไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ12 นาฬิกาข้างหน้านี่หว่าโอเค โอเค มันไปข้างหลังแล้ว เลี้ยวตามเลี้ยวตามเลี้ยวตาม โอ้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 จังหวะนี้ โอ้ ใจเย็นนะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งอ้วก คนนั้นกำลังไล่กันอยู่เลย อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเจอละ ข้างหลังก็มี ตรงนี้ก็มี เอาตรงนี้ก่อน ฮึบ เอา นี่ไง เอายังไม่ทันล็อกเลยกดยิงไปแล้ว <laughs> ยิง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 เออ โดนโอเค ยิง โอ้ ไม่โดนได้ไงวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยิง ล็อกไว้ล็อกไว้ เฮ้ย ปล่อย flare อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง โอ้ ยังไงเพื่อน อ้อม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  นั่นไงมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง นี่ข้างข้างข้างๆเลย ยิงยิง ยิงไปมันปล่อย flare ไม่ได้ ยิง เออนั่นแหละ ยิงได้สวย เอา มาอีกแล้ว ศัตรูยิงโอ้โห <laughs> เดี๋ยวให้กูยิงแล้วโอ้โหดันโดนด้วยเมื่อกี้ สงสัยล็อกทันเมื่อกี้ ยิงปุ๊บแม่งเพื่อนควงสว่านเลย เรียบร้อยปะ เรียบร้อย โอเค จัดการศัตรูหมดแล้ว รับทราบมุ่งหน้าไปที่280ทำตามแผนเดิม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีบางอย่างอยู่ในเรดาร์ เครื่องบินศัตรูขอย้ำมันยิงมาแล้ว ว้าว ชิบหายแล้ว โอ้ เราเสียชาร์ก42ไปแล้วขอย้ำ เอาเฮ้ย เฮ้ยปล่อย flare ปล่อย flare ปล่อยแล้วเออโอเค เลี้ยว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  ปล่อย flare เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคปล่อย flare ทัน โอ้ ยังไงวะเนี่ยอันนี้เราปุ่มยิงมันไม่ขึ้นอ่ะ ต้องปล่อย flare เรื่อยๆอ่ะ เออ โอเค รอดอยู่ ยังไงเนี่ยเพื่อน ระวังหลังไว้ ระวังอยู่เนี่ย เราจะเลี้ยวขวา โอเค เอาละได้ยิงละ มันปล่อย flare ครับ เอาใหม่เอาใหม่ยิงไป เรียบร้อยหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เอา <laughs> เผลอกดปล่อย flare ทำไมก็ไม่รู้ ข้างหลังข้างหลังเพื่อน ทางซ้าย โอเค ล็อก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  ยิง มันปล่อย flare ไม่ได้ เอาใหม่ยิง ฮึบ ต้องโดนแล้วแหละจังหวะเนี้ยมันไม่โดนวะ ปล่อย flare อีกแล้วอ่ะ ฮึบ ยิงไป บึ้ม เรียบร้อยครับฮู้ Good job bro อย่าควงสว่าน คนดูกูเมาหมดแล้วเนี่ย โอ้ แล้วไงต่อ บินกลับเรือเปล่า หรือจะบินไปไหน เอาที่สบายใจเลย Heavy 212 นี่ Shark 46 กำลังเข้าร่วมแนวจู่โจมเปลี่ยน นี่คือบูลด็อก33 มาที่9 นาฬิกาของนาย รับทราบอุ้ย เราโดนจู่โจมมาจากสนามบิน เราเพิ่งเสียบูลด็อก32ฮอกินเปลี่ยนไปใช้ targeting pod แล้วก็จัดการมัน โอเค มา Heavy 212 กำลังบินเข้าพื้นที่ข้าศึกเพื่อหาเป้าหมายที่จะจู่โจม รับทราบ ให้สัญญาณ Reaper 1 แล้วกันเมื่อพร้อม Striker 21 และ 22 กำลังตามมา ให้ตายสิ เกือบโดนแล้ว 46 เปลี่ยนช่องทางไปที่ AGM 88 โอเคฮอกิน เราต้องจู่โจมใส่ภาคพื้นดิน อุ้ย โอเค กด1ครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อซูม แล้วก็ยิง โดนเปล่าโดนเปล่า มันไปถึงหรือยังวะ <laughs> นี่ไง โดนแล้วครับ โอเค เยี่ยม อีกอันหนึ่ง ล็อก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  ยิงไป กำลังไป missile ถึงไหมเนี่ย ถึงครับผม โอเค สวย อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ โอเค โอเคครับ เราต้อง เล็งให้ดีๆ แล้วก็โดน โอเค ไม่พบข้าศึกบนภาคพื้นแล้วเปลี่ยน รับทราบแล้ว กำลังปิดกล้อง กลับเรือกัน เย่ ได้กลับเรือสักที Heavy 212 Shark 46กำลังออกจากพื้นที่ รับทราบแล้ว มาที่ 040 แล้วก็ระวังตัวด้วย เปลี่ยน เย่รอดครับ
That's a nice story. I don't see how it connects.
น่าสนใจนะแต่ว่ามันเกี่ยวกันยังไง
Draw you a map? Al-Bashir was never there.
คืออัลบาเชีย
That's why you went in.
เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่ นายก็เข้าไป
Now, we knew he was in Tehran somewhere.
เรารู้ว่าเขาอยู่ในเทหรานสักที่หนึ่ง
I see. And until this point, you didn't believe al-Bashir was affiliated with Solomon?
ก็ตราบใดที่นายยังไม่เชื่อว่าอัลบา เชียเนี่ยมีส่วน เกี่ยวข้องกับโซโลมอน
There was no link?
Just what I saw in Iraqi Kurdistan, what I saw
ผมก็เห็นตามที่
I've got a
Solomon.
เห็นนั่นแหละ
question.
ฉันมีคำถาม
Al-Bashir was our JFK.
อัล บาเชียเนี่ยก็เหมือน JFK ของเรา
We should have left him where it was. Remember saying that?
จำคำพูดนี้ได้หรือ เปล่า
Who did?
ไม่ได้
Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either.
ไม่รู้เหรอ มึงรู้อะไรบ้างเนี่ย
Fuck you.
ไอ้ เวรเอ้ ย
Let's not forget the nature of a little interaction here.
อย่าลืมนะว่าแกมาอยู่นี่ทำไม
This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking
แกน่ะมีความผิด
We're
story ends.
แกจบไม่สวยแน่
not here to manhandle him. Let him go.
เราไม่ได้จะมาตีกัน ปล่อยเขาไป
Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear.
ตราบใดที่เรายัง ทวีตเขาในแบบของเรา ที่ค่อนข้างชัดเจน
I just want to get to the bottom of this,
ฉันแค่อยากจะได้ข้อมูลเรื่องพวก
and I want to do it cleanly.
นี้
Fine.
แบบใสสะอาด
Tell us how you found a nuke in Tehran.
งั้นก็บอกเรามา เรื่องที่นายไปเจอระเบิดนิวเคลียร์ที่เทหราน โว้ว
That is a big city.
เมืองใหญ่เป็นบ้าเลย
It is. No gun trucks yet.
รถถังยังไม่มาอีกเหรอ
The wheels of fate turn slowly, my brother.
ยังไม่มา มันมาช้าเพื่อน โอเค แล้วไงต่อ Misfit นี่คือ Haymaker Misfit การจู่โจมทางอากาศตอนนี้ยังสรุปข้อมูลไม่ได้ ยังไงก็ตาม ตอนเวลาตี 3เรามีคำสั่งให้ไปยึดสะพานเจบริดอะไรสักอย่าง Misfit แล้วก็ Haymaker จะเข้ายึดพื้นที่ศัตรู ทราบแล้วเปลี่ยน จุดหมายแรกของนายคืออพาร์ตเมนต์ที่อยู่เลยคลองไป เราจะเข้าจู่โจมใน1 นาที เอาละเตรียมตัว
Copy that.
รับทราบ มา
There's Haymaker.
นั่นไง Haymaker ไปกัน
We're going. All call signs Misfit. We on mission launch.
นี่คือ Misfit
Repeat, we on mission launch.
เรากำลังเข้า ภารกิจขอย้ำ เรากำลังเข้าภารกิจ
Blackburn. Mortar up.
อันนี้ โอ้ mortar ครับ
Go! Go!
Let's go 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 ไปกันก่อนเลย
Go!
เราต้องเบรกกันเลยอย่าพึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเบรกกันมาเท่านี้ก่อนครับสำหรับ Battlefield 3 part นี้เดี๋ยวเรามาต่อ part หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ